โดนยิงแล้วไม่ตาย โดนฟันแล้วไม่เป็นอะไร จาดจง คงอี เกจิผู้อยู่เบื้องหลังทหารไทย โดนยิงล้มแต่ลุกขึ้นมาสู้ได้อีก โดนแทง โดนฟันแต่ไม่มีแผล
และนี่คือตำนานทหารผีจากสี่จตุรสงฆ์แห่งแดนสยามผู้อยู่เบื้องหลังความอัศจรรย์นี้
ในช่วงสงครามอินโดจีน ทหารไทยต้องเผชิญหน้ากับกองทัพศัตรูที่เหนือกว่าทั้งอาวุธและกำลังพล แต่สิ่งที่ข้าศึกไม่เคยคาดคิด คือทหารไทยบางนาย โดนยิงแล้วไม่ตาย โดนฟันแล้วไม่เป็นอะไร มีรายงานจากทหารอีกฝ่ายที่ปะทะกับทหารไทยว่าพวกเขายิงไปแล้ว แต่ศัตรูกลับลุกขึ้นมาใหม่ ทหารบางนาย เดินฝ่าดงกระสุน โดยที่ไม่โดนกระสุนเลยสักนัดข้าศึกถึงกับขนลุกคิดว่าทหารไทยใช้ไสยศาสตร์จนขวัญเสียไปทั้งกองทัพ นี่คืออภินิหารของจาดจงคงอี พระเกจิผู้สร้างเครื่องรางที่คุ้มครองชีวิตเหล่าทหารไทย จนเกิดตำนานทหารผี หลวงพ่อจาดวัดบางกระเบาเสกเหรียญนั่งเต็มองค์ ด้านหลังเป็นพระมหาอุดสร้างขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม เพื่อแจกจ่ายให้กับทหารที่ออกศึก หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกปลุกเสกผ้ายันเสื้อยันและเครื่องรางต่างๆ ที่มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดและคงกระพัน หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมปลุกเสกตะกรุดลูกอมและเครื่องรางต่างๆ ที่มีพุทธคุณด้านคงกระพันชาตรี หลวงพ่ออีวัดสัตหีบปลุกเสกประดัดขิกผ้ายันและเครื่องรางต่างๆ ที่มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยมและคงกระพัน เหรียญผ้ายันและตะกรุดของทั้งสี่พระเกจิยังคงเป็นที่ต้องการของนักสะสมและผู้ศรัทธาเรื่อยมา ตำนานทหารผีในสงครามอินโดจีนกลายเป็นเครื่องยืนยันว่าไสยศาสตร์ไทยมีอยู่จริง
แล้วคุณล่ะเชื่อหรือไม่ว่าอาคมของพระเกจิในยุคนั้นสามารถสร้างทหารให้กลายเป็นอมตะได้จริงๆ